ไม่มีอะไรหรอกมั้งอะไรเงี้ย แต่เราลืมไปข้อนี้ว่าที่เยอรมันอ่ะมันผิดกฎหมายถ้าเกิดว่าเราแต่งงานแล้วเราไม่ได้อยู่กับสามี
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กุ้งจะเอามาอัปเดตให้ได้ชมกันเป็นประจำด้วยนะคะ
เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาแชร์ประสบการณ์ที่กุ้งเคยโดนยึดวีซ่าคืนนะคะ หลังจากที่กุ้งหย่าเนี่ยกุ้งก็โดนยึดวีซ่าคืนนะคะ เพราะว่ากุ้งแต่งงานไม่ครบ3ปี แล้วก็วีซ่าที่กุ้งโดนยึดคืนเนี่ยคือเป็นวีซ่าติดตามสามี เปลี่ยนมาเป็นวีซ่าติดตามบุตร อย่างที่เคยบอกไปนั่นแหละค่ะว่าที่เยอรมันเนี่ยถ้าคุณแต่งงานไม่ครบ3ปีไม่ถึง3ปี คุณจะไม่ได้วีซ่าถาวรนะคะ แต่ถ้าคุณแต่งงานครบ3ปีเนี่ย คุณก็จะได้วีซ่าถาวรนะคะ และวันที่กุ้งไปต่อวีซ่าเนี่ย คือเจ้าหน้าที่เขาก็เหมือนถามเราเยอะมากว่า ตลอดเวลาที่คุณอยู่เยอรมันเนี่ย คุณไปอยู่ที่ไหนมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวันที่หย่ากับอดีตสามีคนที่สอง คือตอนแรกเขารับปากว่าเขาจะช่วยเรื่องเอกสารเพื่อที่จะให้กุ้งได้วีซ่าถาวร แต่ด้วยความที่กุ้งท้องแล้วใช่ไหม เขาก็เลยเหมือนไม่ได้รักษาคำพูด เขานับตั้งแต่วันที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันจริงๆ จริงๆแล้วอ่ะเขาควรที่จะนับตั้งแต่คือย้อนหลัง1ปีก็ได้ มันก็สามารถที่จะหย่ากันได้แล้ว แต่เขาบอกว่าเขานับย้อนหลังคือจริงๆอ่ะนับย้อนหลังน่าจะประมาณปีครึ่งที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เขานับย้อนหลังไป2ปี เพราะว่าเขาบอกว่าเขาต้องการเพื่อที่จะได้เขาเรียกอะไร ภาษีย้อนหลังคืนมันดีสำหรับตัวเขาหลายๆอย่าง ซึ่งวันที่เราไปหย่ากันเนี่ย อย่างที่กุ้งบอกแหละ กับอดีตสามีคนที่สอง เขามัดมือชกกุ้งเลย เพราะเขาเหมือนกับแบบว่าเขาไม่ได้อยากให้กุ้งรู้อะไรมาก ว่าเขาอะฟ้องหย่ากุ้งเรื่องอะไร อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่กุ้งไว้ใจกุ้งก็ ยอมเพื่อที่จะ ไปหย่าให้เขาโดยดีเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ไงว่ามันจะมี ผลกับวีซ่าเรา เพราะว่าเราก็ตอนแรกเราก็คุยกับเขาว่าเราอยากให้เขาว่าช่วย จนกว่าเราจะได้วีซ่าถาวรก่อน ให้ครบ3 ปีเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนอีกประมาณ 6-7 เดือนมั้ง เราก็จะแต่งงานกันครบ3 ปีแล้วคืออยู่ใน ฐานะจดทะเบียนสมรสกัน3 ปีแล้วแล้วกุ้งก็จะได้วีซ่าถาวรอัตโนมัติแต่เขาก็ยืนยันว่าจะไม่ช่วยนะคะ นั่นแหละค่ะก็กลายเป็นว่า หลังจากที่หย่ากันแล้วเนี่ยแล้ววันที่กุ้งไปต่อวีซ่าใหม่เนี่ย ไปทำวีซ่าใหม่ เพื่อที่จะทำวีซ่าเปลี่ยนเป็น วีซ่าติดตามบุตรนะคะก็เลยกลายเป็นว่าโดนซักถามเยอะ อีกอย่างวันที่เราจะไปต่อวีซ่า จะไปเปลี่ยนวีซ่าเป็นติดตามบุตรเนี่ยอดีตสามีเขาก็โทรมาด้วยคือเราบอกเขาด้วยว่า เนี่ยเราจะไปต่อวีซ่าไปเหมือนเปลี่ยนวีซ่าเป็นวีซ่าติดตามบุตรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือน พยายามที่จะเสี้ยมเราให้เราพูดตาม step ที่เขาต้องการ เพื่อที่จะไม่ให้มีผลกระทบ ต่อตัวเขาเขากลัวโดนปรับไปด้วยเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราแยกกันอยู่ตั้ง2 ปีแล้วทำไม เราไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ คือตอนนั้นที่เขาอะไปรับเรามาจาก บ้านพักหญิงใช่ไหม คือเราต้องเซ็นสัญญากันทั้งสองคนว่าเราจะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เราไม่ได้อยู่ด้วยกันไงเจ้าหน้าที่เขาก็เลยโกรธตรงนี้ว่าทำไมไม่ เหมือนแจ้งเขาว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะพวกคุณเซ็นกันแล้วว่า คุณจะต้องอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าเหมือนเราอะไปหลอกลวงเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะอยู่เยอรมัน แล้ววันที่กุ้งไปเปลี่ยนวีซ่าเป็นวีซ่าติดตามบุตรเนี่ย คือเจ้าหน้าที่เขาก็เหมือนไม่พอใจเนาะ เขาก็บอกว่ากุ้งอะ ทำให้ เจ้าหน้าที่ทางอำเภอที่เมืองที่กุ้งเคยอยู่เนี่ย เหมือนโกรธนะอะไรเงี้ยคือเขาไม่พอใจมากๆว่าทำไมกุ้งไม่ไปแจ้งเขาตอนที่ เราไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เป็นการเหมือนเราทำผิดกฎหมาย เหมือนหลอกลวงที่จะแต่งงานเพื่อที่จะอยู่ที่นี่เพื่อที่จะได้วีซ่า เพื่อที่จะอยู่ในเยอรมัน ทีนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยว เขาจะต่อให้กุ้ง3 ปี คือเป็นวีซ่าติดตามบุตรนะคะ ให้กุ้งมา3 ปี แล้วเขาก็จะส่งคำพูดที่เขาถามกุ้ง ถามมาแล้วกุ้งก็ต้องตอบเขาใช่ไหม แล้วเขาก็พิมพ์ลงคอมไปทั้งหมดเลย แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะส่งไปให้กับตำรวจในเมืองเก่าที่กุ้งเคยอยู่ แล้วให้เขาตรวจสอบว่า กุ้งอ่ะ เหมือนทำอะไรผิดกฎหมายไหม เราตอนนั้นเราก็คิดว่า เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย เราไม่ได้ไปขโมยใคร เราไม่ได้ลักของใคร เราไม่ได้ ไปจี้ปล้นใคร คงไม่มีอะไรหรอกมั้งอะไรเงี้ย แต่เราลืมไปข้อนี้ว่าที่เยอรมันอ่ะมันผิดกฎหมาย ถ้าเกิดว่าเราแต่งงานแล้วเราไม่ได้อยู่กับสามี นะคะ นอกเสียจากว่าคุณแต่งงานแล้วคุณก็ทำงานที่อื่นแล้วคุณไปแจ้ง ทางอำเภอที่ เมืองที่คุณไปอยู่อีกเมืองนึงแล้วคุณก็ได้งานอีกเมืองนึงอะไรเงี้ย ว่าเนี่ยคุณอยู่ตรงนี้เพราะคุณได้ทำงานตรงนี้แล้วมันไกลจากสามีของคุณนะคุณก็เลยต้อง มีเหมือน ที่พักสำรองอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆเวลาวันหยุดวันอะไรคุณก็กลับไปหาสามีอะไรเงี้ย ถ้าคุณแจ้งกับเจ้าหน้าที่แบบเนี้ยมันก็โอเคแต่ว่าตอนนั้น คือ เราไม่มั่นใจเรากลัวด้วยว่า จะมีปัญหา คือ ถึงแม้เราได้งานทำแต่เราก็ไม่ไปแจ้งย้ายอยู่ดีเพราะว่าเรากลัว ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับวีซ่าเราไม่รู้กฎหมายแต่ว่าอดีตสามีเขาก็พูดประมาณว่าเธอทำได้นะ เชื่อฉัน เราก็คิดว่าเขาหวังดีจริงๆหรือเปล่าหรือเขาอยากให้เราย้ายออก จากทะเบียนบ้านของเขาแล้ว เขาจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรชีวิตเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเรา แค่ระแวงอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่า ขอเลือกที่จะไม่ย้ายออกแล้วก็เลือกที่จะอยู่อย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เหมือนใช้ที่อยู่ ของเขาต่ออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ หลังจากที่กุ้งไปเปลี่ยนวีซ่าเป็นติดตามบุตรใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ยวีซ่าของกุ้งเขาจะส่งมาที่บ้าน คือจริงๆเราต้องไปรับเอาแต่ตอนเนี้ยมันช่วงโควิดเขาก็เลยส่งมาที่บ้านนะคะ แล้วทีนี้ เหมือนเจ้าหน้าที่เขาก็เหมือนไม่อยากจะส่งให้กุ้ง เหมือน กุ้งก็ไม่รู้ว่าอยู่ในระหว่างตรวจสอบอะไร กุ้งก็เลยโทรไปถามว่าไหนบอกว่าจะส่งมาไม่เกิน 8 อาทิตย์ ตอนนี้ มัน เกินกว่าจะ คือเกินกว่าเวลาที่กำหนดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวให้กุ้งอะโทรไปคุยกับบอสใหญ่เขากุ้งก็เลยโทรไปคุยกับบอสใหญ่ของเขาในเขตที่กุ้ง ย้ายมาใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่า เขาก็ส่งมาให้เราเหมือนเขาไม่ได้ น้ำเสียงแบบไม่ค่อยพอใจอะไรเราสักเท่าไหร่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้ว หลังจากที่กุ้งได้วีซ่า ติดตามลูกมาเนี่ย กุ้งก็ได้รับจดหมายจากตำรวจ หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่ง กุ้งได้รับจดหมายจากตำรวจนะคะเป็นหมายศาล เดี๋ยวกุ้งเอาให้ดูนะ นี่ค่ะเป็นหมายศาลจากตำรวจนะคะที่ ตำรวจจากเมืองเก่าที่กุ้งเคยอยู่เขาประสานมา ติดต่อประสานมา กับ ตำรวจเมืองที่กุ้ง ย้ายมานะคะแล้วเขาก็ส่งจดหมายหมายศาลมาให้กุ้ง เขาบอกว่าให้กุ้ง ตอบกับเขาภายใน7วันตรงนี้นะคะเขาขีดไว้เลยว่าคุณต้องตอบกลับภายใน7วัน คือถ้าเราล่าช้าเนี่ย อาจจะมีปัญหาอาจจะโดนปรับอาจจะอะไรอย่างเงี้ยคือ ในเนี้ย ระบุว่ายังไงเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวกุ้งจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะเพราะว่าคลิปเนี้ยมันจะยาวไปเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ